ของเราเนี่ยครับเป็นหลักสูตรการออกแบบภายในที่เราเรียน สี่ ปีนะครับ อย่าง Walailak เราเรียน สาม เทอมอย่างเงี้ย
ค่ะ
งั้นเทอมตอนที่เข้ามาปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ยเราก็จะสอนเขาเรื่องของ basic ทักษะด้านที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะแล้วก็พวกงานออกแบบ วาดรูปไม่เป็นเนี่ยจะมาเรียนได้ไหมเรียนสถาปัตย์เรียนการออกแบบเนี้ยได้ไหมเราก็บอกบอกว่าจริงๆเนี่ยไอคนที่มาเรียนทุกคนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้น้องเปิดใจให้กว้างแล้วบอกว่าเออถ้าเราอยากที่จะเรียนรู้เนี่ยเรามาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยสอนให้เพราะฉะนั้นบางคนเข้าใจว่าการเข้ามาเรียนสถาปัตย์เรียนออกแบบเนี่ยมันคือการมาวาดรูปแต่ในความเป็นจริงมันมันไม่ใช่นะครับคือวิชาชีพนี้มันเป็นวิชาชีพที่มันมีส่วนผสมระหว่างศิลปะกับวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
เราไม่ใช่จะมาสอนแค่ศิลปะอย่างเดียวถ้าน้องอยากเรียนศิลปะอย่างเดียวน้องอาจจะต้องไปเลือกเรียนอย่างวิจิตรศิลป์หรือ
อืม
fine art หรืออะไรอย่างนั้น นะฮะแต่ว่าอย่างของเรามันมีเรื่องของจิตวิทยาเราก็ต้องเรียนพฤติกรรมมนุษย์ระยะการใช้สอยพื้นที่อะไรต่างๆเราก็ต้องเรียนเรื่องทฤษฎีสีอะไรน้องก็ต้องเข้าใจทฤษฎีความงามสุนทรียภาพประวัติศาสตร์เราก็ต้องเรียนเทรนด์ในยุคปัจจุบันมันเป็นยังไงเราก็ต้องเรียนหมดเพราะว่าการออกแบบภายในมันทำงานให้กับคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเรากำลัง design space เพื่อให้คนเข้าไปใช้สอยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องเรียนรู้ต้องบอกว่า หลายหลากหลายศาสตร์ในความเป็นจริงทักษะของการใช้ ใช้มือเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าปัจจุบันอย่างที่เราพยายามที่จะเน้นเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใช้คอมพิวเตอร์ใช้โปรแกรมจำลองในการออกแบบซึ่งในวิชาชีพจริงเนี่ยมันมันต้องใช้พวกพวกอย่างนั้นเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเราเข้ามาปุ๊บตัวแรกที่น้องต้องเรียน Interior Design หนึ่งก็ต้องเริ่มตั้งแต่ออกแบบบ้านพักอาศัยก่อน
ค่ะ
ครับออกแบบบ้านพักอาศัยตัวที่สองน้องก็จะขยับไปออกแบบอาจจะเป็นบ้านที่มีเปิดเป็นคาเฟ่เป็นร้านค้าอาหารเล็กๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวที่สามเราจะเริ่มออกแบบพื้นที่พาณิชย์ที่มันอยู่ในห้างอย่างพวก retail shop หรือว่าร้านค้าอะไรต่างๆที่เราเห็นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน
ค่ะ
Interior Design
อื
นะครับ
ม
ส่วนตัวที่สี่เนี่ยของเราเนี่ยจะใช้ตอนนี้เราปรับมาเป็นโครงการแบบ renovate คือเข้าไปปรับปรุงอาคารเก่านะครับซึ่งเราจะพบว่าทุกวันนี้มันมีเยอะมากพวก
ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ
อาคารเก่าที่เขาอยากจะปรับฟังก์ชันใช้สอยต่างๆจาก
ค่ะ
ร้านค้าไปเป็นร้านอาหารจาก บ้านพักอาศัยไปเป็นโฮสเทลไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นงานของ
ค่ะ
interior หมดเลย แล้วก็อย่างตัวที่ห้าเราก็
อืม
มีน้องๆก็มีโอกาสได้ออกแบบพวกรีสอร์ทนะครับ
โห
โดยเฉพาะตอนที่แบบให้น้องออกแบบรีสอร์ทเนี่ยเราต้องพาน้องไปทัศนศึกษารีสอร์ทนี่คือเราต้องพาน้องเข้าไปนอนในรีสอร์ทจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ต้องไปนอนที่นั่นเลย
ครับระดับสี่ดาวห้าดาวก็ต้องได้ลองนอน
ค่ะ
จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญคือน้องก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับวิธีการให้บริการไม่ใช่แค่เห็นตัวกายภาพของงานอย่างเดียว
อืม
หลักๆเลยการที่เราเราให้น้องเข้ามาเรียนในสาขานี้เราต้องการสร้าง
ค่ะ
Interior Designer
ค่ะ
นะครับการสร้าง Interior Designer หมายความว่าน้องจบออกไปก็ทำงานออกแบบภายใน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ในในกระบวนการสอนของเราจริงๆเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราพยายามที่จะสอนน้องๆเนี่ยให้ ให้เป็นคนที่มีต้องเรียกว่าสอนสอนทัศนคติทางด้านความคิดโดยการใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ในความเป็นจริงคือจบออกไปน้องอาจจะไม่ได้ไปเป็น interior designer ก็ได้ มันก็อาจจะมีวิชาชีพอื่นที่ใกล้เคียงเช่นบางคนจบไปอยากทำงาน
ค่ะ
graphic design
ค่ะ
อ่าบางคนจบออกไปอาจจะอยากไปทำ อาจจะอยากไปเป็นเจ้าของกิจการเปิดร้านทำดีไซน์อะไรเองหมดได้
อืมค่ะ
แล้วก็บางคนก็อาจจะออกไปเป็นพวกครีเอทีฟหรือไปเป็น furniture designer อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมด บางคนรับงานอีเวนต์ไปทำงาน event design อะไรก็
อื ม
ก็ได้ แนวทางการจัดการเรียนการสอนของเราที่เน้นเป็นเรื่องของการออกแบบภายในที่เกี่ยวข้องกับอาคารประเภท
ค่ะ
hospitality หรือพวกโรงแรมรีสอร์ทอะไรเงี้ยที่มันจะใช้สนับสนุนการท่องเที่ยว เพราะเรามองว่าการที่เราอยู่ในวลัย
ค่ะ
Walailak Channel อยู่ในภาคใต้นะครับ
ค่ะ
มันก็ต้องต้องมองพื้นที่ area base ของภาคใต้เป็นหลัก ซึ่งคิดว่าธุรกิจการท่องเที่ยวตรงนี้น่าจะต้องการแรงงานทางด้านนี้
ค่ะ
เราพยายามที่จะเน้นเรื่องของวัฒนธรรม ซึ่งเรามองว่า
ค่ะ
พื้นที่ภาคใต้นะมันเป็นมันเป็นพื้นที่วัฒนธรรมที่มันยังมีความ
ค่ะ
fresh แล้วก็สดใหม่ แล้วก็
ค่ะ
เรารู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อ
ค่ะ
เพื่อส่งเสริมทางด้านธุรกิจหรือการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วก็อย่างของเราเนี่ยก็ชัดเจนว่าเราพยายามที่จะมุ่งเน้นเรื่องของ เทคโนโลยีที่จะเข้ามาใช้ในวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามที่จะสนับสนุนน้องๆให้มีโอกาสมีประสบการณ์ได้ได้ทดลองใช้ให้มากขึ้น แล้วก็คิดว่าน่าจะมากขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับ
พอเข้ามาเรียนเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหลาย ๆ อย่างเลย ปีหนึ่งเลยเราเรียนเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์เนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
เราก็จะไปดูในเรื่องของวัด
ค่ะ
สถานที่โบราณสถานต่างๆอะค่ะที่ที่มีการเกิดขึ้นแล้วก็ในเรื่องของ museum เนี่ยเราก็ได้ไปดูได้ไปศึกษาจริง
ค่ะ
ๆ ก็คืออาจารย์เนี่ยก็จะพาเรา ไปในหลาย ๆ ที่เลยเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนแล้วก็เรื่องที่เรากำลังจะเรียนในชั้นปีต่อๆไปค่ะ
อืมค่ะ
คือมันมันได้มากกว่าการไปดูงาน มันมีทั้งประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็ไปกันหลายคนหลายสาขา
อืมค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอาจารย์เขาก็มีความห่วงใยนักศึกษาทุกคนเท่า ๆกันนะคะ
ค่ะ
โดยเราเนี่ยจะมีระบบอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่แล้วค่ะ เวลาเรามีปัญหาอะไรหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถปรึกษาได้ หรือว่ารุ่นพี่เราก็มีค่ะ เราก็สามารถไปพูดคุยได้
ค่ะ
จริงๆเนี่ยของเราเบื้องต้นเราเริ่มจากการรับเด็กสายวิทย์คณิตนะครับ แต่ว่าพอช่วงหลังเราก็เริ่มเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่มีเรียนสายศิลป์หรือสาย
ค่ะ ค่ะ
ศิลป์คำนวณหรือศิลป์ภาษาหรือว่าน้องที่แบบ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดโอกาสไปจนถึงน้องที่จบทางด้านพวพวชจาก ที่เรียนทางด้าน อาชีวะมานะครับใช่ข้อมูลอะไรต่างๆน้องๆสามารถติดตามได้ในเพจ
วิจิตรศิลป์อาชีวะ
Facebook ของสาขาเรานะครับ
ค่ะ
เพจ Facebook ออกแบบภายในวลัยลักษณ์